This is Thai PBS Podcast.
รู้หรือไม่กับณัฏฐา ควรขจร
รู้หรือไม่ มีการบรรเลงดนตรีสดระหว่างที่เรือไททานิกกำลังจม เมื่อวันที่ 14 เมษายน คริสตศักราช 1912 ในระหว่างที่เรือสำราญขนาดยักษ์อย่างไททานิกกำลังค่อยๆดำดิ่งสู่ก้นบึ้งมหาสมุทร ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนพยายามหนีเอาตัวรอด แต่กลับมีนักดนตรีกลุ่มเล็กๆ 8 คนทำการบรรเลงบทเพลงต่างๆ ที่มีทั้งความสดใส ความสนุกสนาน ตลกขบขัน เพื่อที่จะลดความตื่นตระหนกของผู้โดยสาร หนึ่งในผู้รอดชีวิตได้ให้สัมภาษณ์ว่า วงดนตรีได้บรรเลงเพลง Nearer My God to Thee เพื่อขับกล่อมทุกๆคน ในปีคริสตศักราช 2013 ไวโอลินของนักดนตรีที่ใช้ทำการแสดงในวันนั้น ถูกนำมาประมูลในราคา 1.7 ล้านเหรียญ นับว่าเป็นของประมูลที่มีมูลค่าสูงที่สุดจากเรือไททานิก
GenZ and Classical Music.
This is Thai PBS Podcast.